ที่ IRO มี dungeon Illusion of Moonlight dungeon นี้จะเด็ดดวงแค่ไหน จะมีของที่อะไรรอเราอยู่บ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเฮียออนเองค่ะ อยู่กับ International Ragnarok ในครั้งนี้เราจะมาลง dungeon Illusion Moonlight กันค่ะ จะสามารถเข้าได้เมื่อเราเลเวล 100 ขึ้นไปแล้วเท่านั้นนะคะ dungeon นี้เนี่ยก็จะเหมือนกับ Nightmare Dungeon เลย ที่ dungeon นี้เนี่ยจะมี monster ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาจาก dungeon ปกติ สิ่งที่มีค่าที่สุดในกลุ่ม dungeon Illusion เนี่ยก็คือ illution stone ค่ะ เสนอราคาอยู่ที่ก้อนละ 300,000 เซนีขั้นต่ำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้า quest กันเลยนะคะ ขั้นแรกค่ะ ก็คือคุยกับคุณยายคนนี้เลยค่ะ เพื่อทำการเริ่มต้นเปิด quest จะเข้าดัน Illusion Dungeon กันค่ะ หลังจากคุยจบนะคะก็คือมาที่นี่เลยค่ะ ก็จะมี NPC ที่เปลี่ยนอาชีพเทควันโดโผล่มานะคะ ก็คือจะเป็นไปตามเนื้อเรื่องเลย เขาก็จะเล่าถึงการปรากฏของพวกวิญญาณร้ายอะไรพวกนี้นะคะ ในดันพายอน เราจะต้องลงไปปราบนะคะ แต่ว่าการจะเข้าไปเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีคนเปิดประตูค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเดินไปเองหรือว่าจะไปกับ scholar คนนี้นะคะ ก็ไปเลยค่ะ คือจะได้ไม่เสียเวลามากนะคะ เขาก็จะ warp เรามาส่งอยู่หน้าทางเข้าปราสาทของพายอน พอเข้าไปนะคะ ก็คือเดินตรงๆมานี่แหละค่ะ จะมีห้องที่เขาประชุมกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก็คุยกับมูยอนต่อนะคะ เขาก็จะเป็นการพูดคุยนะคะว่าการจะเข้าไปในนั้นน่ะมันจะต้องผ่านทางความฝันหรือก็คือเหมือนกับแหล่งพลังงานความชั่วร้ายนั่นแหละค่ะ แล้วเข้าไปทีนี้เขาก็คุยกันอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงกันต่อไป โอเคค่ะ รอจนกระทั่ง quest ขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็คือเขาพร้อมแล้วนะคะ จริงๆ NPC พวกนี้ก็คือเรื่องมากไปงั้นๆละค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ คนที่เราจะต้องเข้าไปจัดการกับพวก monster ข้างใน dungeon นะก็มีแค่เราละค่ะ ไม่มีใครเข้ามาช่วยหรอกค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ตอบ yes ไปนะคะ ก็คือเราพร้อมแล้ว นี่ค่ะก็จะทำการเปิดประตูนะคะ โดยการใช้วิญญาณของจิ้งจอกเก้าหางนะคะ มาเพื่อเปิดประตู ทีนี้นะคะ ประตูก็ค่อยๆเปิดขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับพลังงานที่ค่อยๆหลั่งไหลออกมาค่ะ เหมือนกับว่ามันจะเป็นการเล่านะคะ ว่าเหมือนกับร่างกายของเราเนี่ยโดนดึงเฉพาะวิญญาณเนี่ยแล้วเข้ามายังสู่ dungeon นี้นะคะ แต่เอาจริงๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันคือ dungeon ชั้น 4 ปกติของพายอนนี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ คุยกับตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นทางเข้าโอเคค่ะ แล้วเราก็จะถูกดูดเข้าไปนะคะ ตัวละคร2ตัวนี้ก็คือโดนดูดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็เป็นเราค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ dungeon นี้ได้เลยนะคะสำหรับ main quest นะคะ ยังไม่จบเราต้องคุยกับscholar ก่อนนะ เขาก็จะให้ไปกำจัด monster ตัวหนึ่งstop the wizard ก่อนนะคะ เพื่อทำ quest ประจำวันตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาคุยกับ Soldier of ทางนี้นะคะ เพื่อจะรับ2 quest นะคะ จะเป็น quest ที่จะใช้สำหรับผ่าน main quest ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้สนใจเรื่อง main quest มากนะคะ แต่แค่อยากจะเข้ามาเก็บเลเวลก็สามารถมาคุยกับป้ายตรงนี้ได้เลยค่ะ โดยที่จะมีเลเวล 75 จนถึง 175 นะคะ แต่ dungeon เนี่ยจะเปิดให้เข้าที่เลเวล 100 คือมันจะมี monster ค่อนข้างปะปนนะคะ เพราะว่า บางตัวก็คือมันไม่ได้เก่งมาก แต่บางตัวก็คือว่ามันจะค่อนข้างอึดพอสมควรเลย เราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะฆ่าตัวอะไรก็ได้นะ ใน dungeon นี้นะ อันนี้ก็จะเป็นระบบพิเศษของเกม Ragnarok International นะคะ ที่เราจะมีป้ายบอร์ดแบบนี้เนี่ยเพื่อรับ quest แล้วก็ส่ง quest ในตัว มันก็คือเหมือนกับเป็น quest อีเดนย่อยๆนั่นแหละค่ะ แต่ข้อดีก็คือว่าเราสามารถทำได้เรื่อยๆเลย นี่ค่ะ monster ย้อมสีก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ อย่างเช่น เลนเซติฟู munak นะคะ ประมาณนี้เนาะ ซึ่ง monster เนี่ยก็คือจะให้ EXP ดีมากเลย แล้วก็ไม่ได้โหดมากนะ เราพอจะสู้ได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดการกับ wizard ก่อนเลยนะคะ wizard เขาจะอยู่มุมนี้เลยล่ะค่ะ ก็คือใกล้ๆกับไอ้บ่อน้ำที่จะมี Hydra อยู่เยอะแยะนะคะ เจอแล้วค่ะ หลังไวๆค่ะ เห็นหลังมาม่าค่ะ เห็นหลังไวๆค่ะ นี่ไงคะ ระวังนะคะเขาใช้ทั้ง โอ้โห เดี๋ยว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 ช้าก่อนค่ะ โอ้โห Lord Venom แรงมากค่ะ โอ้โห โดนเป็นชุดเลยค่ะ คือถ้าเป็นไปได้อย่าให้ลูกน้องลุมนะคะ คือถ้าสู้ตัวต่อตัวเนี่ยสู้ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอลุมเนี่ยลุมประชาทัณฑ์เนี่ยไม่เอานะคะ แล้วพี่ก็ไปอยู่กลางดงมอนอย่างนี้ได้ยังไงคะเนี่ยอูเซ็งเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเวลานอกค่ะ ต้องเคลียร์เข้าไปหาพี่เขานะคะ มอนในเลเวล dungeon นี้ส่วนใหญ่ก็คือ115 116นะคะ ดังนั้นแล้วก็คือเวล101เนี่ยก็คือว่าสู้ได้ค่ะ แต่ว่าเลเวลมันจะห่างกันแบบ15เป๊ะพอดีค่ะ ก็เลยถือว่ายังตึงมือพอสมควรอยู่ค่ะ เดี๋ยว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 พี่คะ พี่คะยาหนูหมดค่ะ พี่จะมาโผล่มาอยู่ๆโผล่มาอย่างนี้ไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ มาจัดการธุระของเรากันต่อค่ะ We have a job to do ค่ะ อย่างแรกก็คือมี Storm Gust นี่แหละค่ะ แล้วก็มี โอ้โห โดนสองขนานค่ะ สามขนานค่ะ หน้าชาเลยค่ะ จริงๆ ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าเราอยากได้ท่าไหนเนี่ย ก็คือให้ตัว Shadow Chaser นะคะ มาก๊อปท่ากับ Wizard of Truth ได้เลยค่ะ มันง่ายกว่าเยอะเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวพยายามล่อออกมาจากฝูงลูกน้องก่อนนะคะ คือเสียสมาธิค่ะ โอ้แหลกแหลกได้แหลกได้เวลามากเลยค่ะ ขอเวลานอกค่ะ ขอเวลานอกค่ะ โหโดนทุกรูปแบบเลยล่ะค่ะ โอ้โหลูกน้องอยู่เต็มเลยค่ะ ถอยก่อนค่ะ ถอยก่อนค่ะ โอ้โหไปนั้น ไปไหนก็เจอแต่ลูกน้องเขาเลยอ่ะ มันคืออะไรคะเนี่ย นี่ค่ะ ต้องใช้ trick เดียวกันกับ ต้องใช้ trick เดียวกันกับเฟนรีนะคะ คือหลบซ้ายหลบขวาของฉากนี่แหละค่ะ ดูค่ะ แน่จริงอย่าเดินไปหาลูกน้องสิคะเนี่ย โอ้เดี๋ยวก่อนนะคะ มัน drop แคเนียมด้วยเหรอคะเนี่ย อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ อ๋อ นี่ก็เป็นดันเงินล้านเลยนะคะเนี่ยถ้าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเป็นที่ต้องการเลยล่ะค่ะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะ โอ้โห โดนอะไรเข้าไปบ้างครับเมื่อกี้มองไม่ทัน วงก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยขนาดออกมาแล้วยังโดนเลย มันจะเป็น combo มันนะคะก็คือมันจะใช้ Storm Gust แล้วก็จะไล่ โอ้ไม่ทันค่ะไม่ทันค่ะตัวนี้มันง่ายอยู่แล้วค่ะเราแค่ต้องเรียนรู้ step มันนะคะโอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะมันจะไล่ Lord Venominas ก่อนเสร็จแล้วก็ไล่ Storm Gust แล้วก็จากนั้นก็ไล่ Meteor Storm โอเคค่ะ ตอนนี้ได้แต่นึกเซ็งตัวเองนะคะการ์ดแจ็คก็มีค่ะไอ้การ์ดไอ้หัวฟักทองค่ะ แต่ยังหา buff ดีๆที่มันใส่เข้าคู่กันยังไม่ได้ค่ะยังเก็บเงินไม่ถึงค่ะแล้วก็ไอ้การ์ดปลาหมึกก็มีนะคะการ์ดที่มันกัน damage ธาตุน้ำนะคะก็มีค่ะแต่ไอ้เสื้อที่จะใส่คู่กันนะคะมัน40ล้านค่ะ อยากจะแบบใส่ทีเดียวแล้วแบบว่า damage มันกันแบบสุดๆไปเลยอะค่ะ ยังไงตอนนี้เดี๋ยวขออดทนไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ คืออยากจะเสียเงินทั้งทีก็อยากจะได้แบบของดีๆมาอยู่ด้วยกันเลยล่ะค่ะมันก็ไม่ได้ดีมากหรอกค่ะแต่อย่างน้อยก็คือมันเป็นเงินที่ในราคาที่เราเอื้อมถึงนะคะตอนนี้ก็เลยต้องกำหมัดสู้กันไปก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะจัดการได้แล้วค่ะเมื่อกี้มันติดสะท้อนเวทมนต์ของตัว แมดบันนี่พอดีนะคะก็เลยทำให้ วิสาดเราหลับไปเลยค่ะ XP ได้ค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะแต่ไม่คุ้มเลยล่ะค่ะแนะนำว่าถ้าใครจะมาทำ Daily Quest นะคะใน dungeon นี้เนี่ยก็คือว่าเตรียมตัวนิดนึงนะคะเพราะว่าเอาตัวตีไกลพวก Ranger หรือว่าไอ้พวกที่ damage สูงๆมาเลยดีกว่าค่ะคือถ้าเอาแบบตีใกล้มาแบบนี้นะคะคือต้องแบบว่าต้องถึกจริงๆค่ะเดี๋ยวเราไปส่ง quest ก่อนนะคะพอเราทำ quest ทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องส่ง quest นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะเราก็จะได้เป็นของรางวัลก็คือเป็น Illusion Stone นะคะราคาก้อนหนึ่งก็คืออยู่ที่ประมาณ 300,000 เซนนีนะคะแต่มันถูกไปค่ะแนะนำว่าให้หาเจ้าที่เขารับซื้อประมาณ 500,000 อะไรประมาณนี้นะคะคือใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะในการรวบรวมแต่ละก้อนนะคะแล้ว1 ID เนี่ยก็คือว่าทำ Daily Quest ได้ครั้งละ3ก้อนนะคะเดี๋ยวเรามาเคลียร์ Main Quest ของเรากันนะคะเขาก็จะส่ง quest ของ ปกตินะคะปกติถ้าทำ Daily Quest เราจะได้ทั้งหมด3ก้อนค่ะแล้วก็ได้ XP ค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะจากนั้นนะคะให้เรากลับไปที่ เมืองพายอนนะคะที่ปราสาทเหมือนเดิมค่ะตอนไปเราไปแต่วิญญาณค่ะแต่ตอนมาเนี่ยเราเอาตัวเรามาด้วยนะคะกลับมาคุยกับ มู่เหียนนี่เรียบร้อยแล้วค่ะก็จะถือว่าเสร็จ main quest นะคะก็โดยสรุปก็คือว่าในการทำรอบแรกนะคะเราจะได้ทั้งหมด8ก้อนเลยเป็นเสร็จก็คือราคาอยู่ที่2,400,000นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะคะใน dungeon นี้อย่างแรกเลยก็คือจะเป็น Broken Arrow อันนี้ก็จะได้มาจากนักธนูที่เป็น ตัว Reference Soldier นะคะ ต่อมาเลยก็คือเป็น Buddy Love Letter ตัวนี้ก็คือว่าจะ drop มาจากพวกโซฮีนะคะ แล้วก็รู้สึกจะเป็น Regrettable Tear นะคะ ซึ่งเป็นของที่ใช้ในการประกอบ skill ของพวก Wanderer แล้วก็ Mysterio นะคะ อันต่อมาเลยก็คือ Cranium อันนี้ก็คือราคารับซื้อก็อยู่ที่ประมาณ 20,000นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าหาเจ้าที่เขารับดีๆนะคะ หรือว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 เซนีต่อก้อนค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ แล้วก็ Hazel Dream อันนี้จะเป็นของในการทำอุปกรณ์นะคะ ต้องค่าเยอะพอสมควรค่ะสำหรับตัวninetail นะคะ ก็คือจิ้งจอกเก้าหางนะคะ สมุดข่อยของทหารนะคะ ก็จะ drop เป็นตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในวิกิพีเดียเลยละค่ะ แล้วก็ของกินก็ drop เหมือนกันนะคะ อย่าง Hazel Moon Cookie นะคะ ถ้ากินแล้วเนี่ย จะทำให้เราติด curse นะคะ ก็คือไม่ได้เพิ่ม buff ไม่ได้เพิ่มอะไรนะคะ ก็คือไม่แนะนำให้กินนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะเป็นพวกขนมทั่วๆไปละค่ะ แล้วก็จะมีของทำ rune นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไฮไลท์นะคะว่าทำไม Illusion Stone เนี่ยราคาแพงนะคะ เขาจะเอามาทำอุปกรณ์พวกนี้แหละค่ะ ก็คือเป็น Illusion เสื้อจากโซฮีนะคะ แล้วก็ใช้ของที่ drop จาก ninetail นั่นแหละค่ะมาทำเป็น Illusion ก็จะทำให้ stat หลายๆอย่างดีขึ้นค่ะ แล้วก็ของที่น่าสนใจก็คืออย่างเช่น Illusion Moon Dagger ถ้าหากว่าทำเนี่ยก็คือจะได้เป็นมีดที่ จะตีแรงขึ้นด้วยแล้วก็ฟื้นฟู SP แรงขึ้นด้วยล่ะค่ะ แต่ว่าการจะทำเนี่ยก็คือต้องใช้หินทั้งหมด 60 ก้อนเลย แล้วก็ต้องเป็น Moonlight Dagger บวก 9 นะคะ แล้วก็สำหรับ dungeon นี้นะจะมีวิธีการ summon ตัว Angry Moonlight Flower นะคะ โดยการเราจะต้องฆ่า ninetail ให้ครบ 999 ตัวค่ะ แล้วทีเนี้ยมันจะทำให้จะมีการประกาศนะคะ แล้วก็มันก็จะเกิดขึ้นมาใน dungeon นั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์โดยรวมนะคะ ค่ะสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปค่ะ ว่าเราจะไปที่ dungeon ไหนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บอกเลยค่ะว่า dungeon นี้ตึงมือมากเลยค่ะ คือเปลืองปั๊มมากเลยค่ะ เล่นเอาซะแบบไว้หมดเลยล่ะค่ะ เพราะทำ main quest เลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ